สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบนะครับกับคุณภาพเสียงนะครับของไมค์ครับ maono au903 นะครับแล้วก็กับตัวนี้นะครับกับ alctron cm mk2 นะครับก็ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ แต่ว่าโดยหลักๆเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นไมค์ USB นะครับตัวนี้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับก็สำหรับไมค์ที่เป็นพวกแบบ USB เนี่ยเราก็สามารถนะครับเสียบปลั๊กนะครับสาย USB เนี่ยเข้ากับต่อกับมือถือได้เลยนะครับแล้วก็กินไฟจากมือถือ แต่ตัวเนี้ยถ้าเกิดเป็นไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยเราต้องผ่านมิกเซอร์นะครับแล้วก็ค่อยผ่านมือถือนะครับแล้วเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นเสียงนะครับที่มาจากโทรศัพท์มือถือล้วนๆนะครับเดี๋ยวจะมาลองดูนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเนี่ย ใส่ไมค์สองตัวนี้เสียงมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับไปเริ่มกันเลยครับผม โอเคครับทุกคนเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากตัวนี้นะครับกับ maono au903 นะครับก็จะเห็นนะครับว่าเฮ้ยคุณภาพนะครับเสียงมันจะดีกว่านะครับที่เราแบบอัดผ่านมือถือตรงๆนะครับและที่สำคัญนะครับตอนนี้นะครับพวกไมค์ USB อย่างเงี้ยเป็นที่นิยมมากเพราะอะไรครับมัน plug and play นะครับคือว่าให้วางปุ๊บนะครับแล้วก็เสียบปุ๊บเนี่ยเข้ากับสาย USB นะครับเข้ากับตรงมือถือปุ๊บเฮ้ยมันกินไฟจากมือถือนะครับดังนั้นแบบเฮ้ยง่ายมากอ่ะมีมือถือนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะต้องพูดนานๆนะครับเราก็ชาร์จมือถือให้เต็มแล้วเราก็เสียบเข้าไปนะครับที่สำคัญนะครับไม่ได้กินแบตเยอะนะครับกินแบตนิดเดียวด้วย แล้วก็ทำให้มีความละเอียดนะครับดังนั้นแบบว่าเขาถึงนิยมเลยครับเพราะมันง่ายๆนะครับเพราะถ้าเกิดเราใช้เป็นพวกอุปกรณ์ที่ก็ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับเนี่ยไมค์คอนเดนเซอร์พวกนี้นะครับมันก็จะต้องมีนะครับอุปกรณ์ที่เรียกว่ามิกเซอร์นะครับก็คือต้องผ่านมิกเซอร์อย่างนี้ก่อนนะครับถึงจะได้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเวลาไฟเนี่ยต้องการไฟจากมิกเซอร์นะครับก็จะเห็นได้นะครับว่าเฮ้ยตัวเนี้ยที่เป็นพวกแบบ USB เขาถึงนิยมไงไม่ต้องพกแบบอุปกรณ์ขนาดนี้ไปอ่ะก็ได้เสียงที่เป็นขนาดนี้มานะครับก็ถือว่าเป็น เสียงที่ดีนะครับใช้ได้ในขนาดหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้มันถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับเมื่อก่อนราคา 2,500 ตอนนี้มันตกมาประมาณสักเกือบเกือบ 2,000นะเบี้ยนจำไม่ผิดนะ1,900เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรครับก็คือตอนนี้มัน 16 บิต 48K นะครับในเรื่องความละเอียดช่วงหลังเขาก็จะมีแบบ 24 บิต 48K อะไรเพิ่มขึ้นมาเนี่ยดังนั้นพอมีของใหม่เพิ่มมาปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเขาก็จะแบบว่ามีการเขาเรียกอะไรนะครับตัวนี้ก็ถือว่ามันรุ่นเก่าไงมันก็จะมีการลดราคาลงมานะครับก็ซึ่งเป็น วัฏจักรอะแล้วเป็นเรื่องปกตินะครับของสินค้าที่มันเป็นเรียกว่าของอิเล็กทรอนิกส์นะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่อันจะลองให้ดูนะว่าถ้าเกิดเราเงียบเป็นเวลา 10 วินาทีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไมค์พวกนี้เฮ้ยมันได้ความละเอียดของเสียงที่แบบเฮ้ยชัดเจนก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเงียบอ่ะมันก็จะมีเสียง noise เข้ามานะครับเดี๋ยวจะมาลองดูนะว่าถ้าเกิดเงียบเสียงไป 10 วิเนี่ย noise จะขนาดไหนนะครับโอเคมาลองกันเลยครับ อ่ะอันนั้นนะครับก็คือเสียง noise ที่ทุกคนได้ยินเข้าไปนะครับซึ่งมันเป็นปกตินะครับของธรรมชาตินะของไมค์พวกนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่ต้องการเสียง noise เนี่ยเราก็ต้องแบบอะไรครับอยู่ในห้องที่แบบเขามีการอัดโดยเฉพาะเนี่ยนี่คือเหตุผลที่แบบว่าอะไรครับมันจะต้องมีห้องบุไงบุเพื่อกันเสียง noise ออกมานะครับดังนั้นก็แบบว่าถ้าเกิดใครอยู่ห้องธรรมดาคุณก็ต้องแบบพูดตลอดนะครับหรือว่าให้มีเสียงเบาๆมาคลอนะครับเนี่ยเสียงมือเงี้ยเวลาไม่พูดอาจจะมีแบบ มันก็เพื่อเป็นการกลบนะครับว่ามันไม่ให้แบบมีเสียงอะไรเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับเสียงนะครับของ maono au903 นะครับเดี๋ยวพี่อันจะมาลองดูนะครับกับตัวนี้นะครับกับนี่นะครับ Alctron cm6 mk2 นะซึ่งว่าให้เป็นตัวหนึ่งที่แบบถือว่าเสียงดีเหมือนกันนะเสียงดี ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างได้เป็นธรรมชาติมากเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับกับ alctron cm6 mk2 ครับผม เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากไมค์ตัวนี้นะครับกับไมค์นะครับ alctron cm6 mk2 นะครับก็ถือว่าเป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับแต่ว่าไมค์คอนเดนเซอร์นะครับของแต่ละยี่ห้อนะครับมีความแตกต่างกัน ซึ่งตัวนี้พี่อันค่อนข้างจะชอบนะครับเพราะว่าเสียงเขาค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาตินะครับไมค์บางตัวเนี่ยคอนเดนเซอร์บางตัวเนี่ยมันจะมีความนุ่มมันจะมีความเขาเรียกอะไรบางทีก็สูงนะครับอันนี้มันเป็นแบบไมค์ที่แบบเสียงค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาตินะครับก็จะมีความเขาเรียกว่าเฉพาะตัว ถ้าเกิดใครเล่นพวกไมค์คอนเดนเซอร์จะรู้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นไมค์ที่พี่อันบอกเลยว่าเฮ้ยมันเหมาะนะครับสำหรับเสียงที่คุณว่าให้ผมมั่นใจในเสียงตัวเองอะแล้วแบบว่าไม่อยากได้ไมค์ที่มันเป็นเขาเรียกอะไรไมค์ที่แบบว่าเฮ้ยมันมีการปรับปรุงเสียงนะว่าเฮ้ยแบบมีความทุ้มมีอะไรเข้ามาไม่ชอบนะสำหรับตัวเนี้ยสำหรับคนที่มั่นใจในเสียงตัวเองมากๆนะครับก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งครับที่ดีนะครับก็เมื่อก่อนนะครับก่อนที่ไมค์พวกเนี่ยแบบ USB จะเข้ามานะครับสิ่งที่พวกเราทำกันคือครับใช้ไมค์คอนเดนเซอร์เชื่อมกับมิกเซอร์แล้วก็อัดแต่ช่วงหลังนะในช่วงประมาณสัก2ปีมาเนี้ยไมค์ USB เริ่มเข้ามาทำตลาดอ่ะไม่ต้องมีเครื่องนะครับไอ้แบบมิกเซอร์ตัวใหญ่ที่เป็นยกให้ดูเมื่อกี้เนี่ยใช้แค่ตรงนี้เสียบปลั๊กนะครับก็ค่อนข้างได้เสียงที่มีมาตรฐานนะครับก็ยิ่งถ้าเกิดใครใช้ไมค์ USB แบบสูงๆอ่ะมันก็จะได้แบบเขาเรียกคุณภาพสูงตามไปด้วยนะครับก็แต่ว่าถ้าเกิดใครยังเป็นสายแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ traditional นะครับก็ตรงตัวนี้ได้อยู่แล้วก็สำคัญแบบไมค์แบบคอนเดนเซอร์มันก็จะมีเสน่ห์แบบคอนเดนเซอร์นะครับคือมีความเก็บเสียงที่ละเอียดกว่านะครับเพราะว่าตัวของมิกเซอร์เนี่ยให้มันทำวงจรได้ค่อนข้างที่จะละเอียดกว่า แล้วก็มีการปรับได้นะครับคือปรับลูกเล่นเสียงสูงต่ำได้เงี้ยอย่างเช่นถ้าคือปรับได้อะปรับใส่เสียงเอฟเฟกต์อะไรก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งครับกับของตัวนี้นะครับกับ Alctron นะครับ cm6 mk2 นะครับก็ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพี่อันให้ดูนะครับกับเสียงถ้าเกิดเวลาที่พี่อันเงียบนะครับ noise ของไมค์คอนเดนเซอร์จะเป็นประมาณไหนครับเพราะว่าไมค์คอนเดนเซอร์นะครับพูดตรงๆนะในเรื่องของไอ้ noise ที่ออกมานะครับยิ่งกว่าไมค์ USB อีกนะจ๊ะโอเคครับเดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะครับเงียบเป็นเวลา10วิครับเห็นไหมครับก็ประมาณนี้นะครับก็แต่ว่าในเรื่องของคุณภาพเสียงไงเฮ้ยตัวนี้ดีนะครับก็ชอบก็สำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยพี่อันผมแบบง่ายๆนะง่ายๆคุณก็ใช้ USB ไปนะครับแต่ว่าสำหรับคนว่าพี่อันผมต้องการแบบให้ละเอียดมากๆอ่ะคุณก็ต้องใช้ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับร่วมกับมิกเซอร์นะครับแล้วก็อัดผ่านมือถือนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครมีพวกคอมเนี่ยยิ่งดีนะครับแบบหรือถ้ามีห้องอัดโดยเฉพาะนี่ก็จะยิ่งดีนะครับก็โอเคครับก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ